แค่นี้
กำลังจะบอกว่าพาโจโจ้มาเดินเล่น ทักทายจากอุดรนะคะ
แม่ไปกับน้องไหมน่ะ แม่
พาโจโจ้มาเดินเล่น ไป
ไปกับน้องไหมน่ะ น้องอยู่ข้างหลังเลย
โจโจมา
ที่หนักขึ้นมา
สวัสดีค่ะทุกคน ทักทายจากอุดรค่ะ วันนี้พามาดู ทุ่งนานะคะ แล้วก็พาน้องหมามาเดินเล่นด้วย โจโจ้อยู่แต่บ้านช่วงฝนตกนะคะ ไม่ได้วิ่งเลย อาบน้ำแล้วด้วยนะ วันนี้เนี่ยอาบน้ำนะ ปกติจะไม่ค่อยได้อาบน้ำนะโจโจ้นะ <laughs> อันนี้จะเป็นคลองนะคะ
มีน้ำท่วมน้ำท่วม
แต่ไม่รู้ว่าคลองชื่อว่าอะไร
น้ำท่วม
ชอบมากเลยช่วงที่เราลอยกระทงอ่ะ จะเห็นแสงไฟวิบวับวิบวับ
เหมือนพญานาค
นะคะ
นี่น่ะมีหมุนๆอย่างนั้นด้วย
อุ๊ย
น่ะตรงกลางตรงนั้นน่ะ
ก็บรรยากาศแถวบ้านก็จะประมาณนี้นะ
นี่น่ะมีหมุนๆตรงนั้นน่ะแม่ใหญ่ขึ้นน่ะน่าตรงนั้นน่ะหมุนๆตรงนั้นน่ะของพายุคานาโดอ่ะ น่ามีหลายจุดเลย เขาเรียกว่าอะไรลูกหมูกุดเรือง
วันนี้พาโจโจ้มาวิ่งออกกำลังกายนะคะ
กลมๆ ถ้วย ถ้วย กลมๆ
บรรยากาศทุ่งนาที่อุดรค่ะ อำเภอสร้างคอมนะคะ
ถ้วย
พาน้องหมามาออกกำลังกายค่ะ ดอกไม้สวยด้วยนะ
ลูกเป็น
ทุกคนอยู่จังหวัดอะไรบ้างเอ่ยที่เข้ามาชมพวกเรา คอมเมนต์ให้เราดูหน่อยนะคะ อยากทราบว่ามาจากที่ไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราพามาดูต้นแสงนะคะ ที่เราจะเพาะพันธุ์ในปีนี้นะคะ อันนี้ก็แอบลุ้นอยู่ว่าจะมีลูกไหม ปรากฏว่าปีนี้มีความหวังค่ะ ต้นแสงมีลูกนะคะ เราเคยเพาะเมื่อ3ปีที่แล้ว แต่ว่าไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ แต่ว่าปีนี้เราจะไม่พลาด
แม่เก็บดิลูกหล่นเต็มเลย
นี่นะคะ
แม่ ลูกหล่น
เสน่ห์อุดรคือรถแบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่าสกายแล็บนะคะ นี่ค่ะ อย่างนี้ค่ะ อายุ 60-80 เขาก็ขับกันนะคะ โจโจ้อายุเพิ่งจะ2ขวบกว่านะคะ
ฮะ
<laughs> แต่หน้าตานางไปแล้ว
2 ขวบนะ
หน้าตานางใช่ หน้าตานางไปแล้ว
คือว่าอายุ 59 ขวบ
ถ้าเป็นคนก็อายุประมาณเท่าไหร่ 14 ปี
4 ปีไป
นะคะก็เย็นสบายค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าตรงนี้จะปั่นไม่ไหวแล้ว ขึ้นเนิน
ก็เลย ดูจ้า ไอ้จ้า
โจโจ้กับ โจอันนี้นะคะวิว มีการยกยอด้วยนะคะ ตรงนู้น คือเราอะไม่ค่อยได้ลงคลิป4 นาทีนะคะ เมื่อก่อนอาจจะลงน้อยกว่านี้ใช่ไหม ในคลิปยาว
แม่แม่ไปล้างแตนล้างแตน
รู้สึกว่ารถจะมา โจ้ เราหลบรถก่อน คืออันนี้พยายามจะลงคลิปให้ได้ 4 นาทีก่อนนะคะ
นี่ระวังรังเตน นี่ระวังรังเตน น่า
เดี๋ยวมีรถมา
แม่น้องอะไรวะ น้องอันนั้นมา